สวัสดีค่ะ มีนาเองค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่อง mine สะใภ้ตุรกีนะคะ วันนี้มาชวนทำพุดดิ้งค่ะ พุดดิ้งโรลขอนไม้ลายขอนไม้กัน ปกติแล้วจะต้องทำเป็นเค้กใช่ไหมเค้กลายขอนไม้ แต่ว่าไม่ทำค่ะ ใครไม่มีเตาอบก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน ทำง่ายกว่าเค้กลายขอนไม้ตั้งเยอะ แต่ว่าเป็นพุดดิ้งลายขอนไม้ ง่ายมากสุดเนี่ย ไปเริ่มทำกันเลยไหม ตัวนี้นะคะจะมีแครกเกอร์นะคะ แครกเกอร์แบบนี้ แครกเกอร์ที่เป็นบิสกิตแบบนี้ค่ะ ใช้คุกกี้ที่ทานเหลือก็ได้นี่คุกกี้ที่ทานเหลือก็ได้ เป็นแครกเกอร์แบบไหนก็ได้ค่ะ แต่ของมีนาเป็นรสหวานนะ แล้วก็จะมีพวกขนมที่ลูกกินเหลือที่มันเป็นพวกคุกกี้ พวกแครกเกอร์ พวกบิสกิตอะไรพวกนี้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแบบเค็มก็ได้ จากแบบเค็มก็คือแบบนี้ ที่ไว้กินกับชีสบอร์ดอะพวกนั้นอะ ของพวกนั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบเค็มหรือแบบหวานก็ได้ เดี๋ยวเราเอามาบดนะคะ ใครไม่มีที่บดนะ ใส่ถุงแล้วทุบๆๆๆให้ละเอียด เป็นผงละเอียดแบบนี้เลยนะคะ แล้วเราก็จะเทใส่อ่างเลยค่ะ อ่างผสมนะ ใครจะผสมพวกถั่วปั่นอะไรพวกนี้ลงไปก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ แต่ว่ามีน้ำไม่ผสมนะคะ ตัวนี้นะคะ สี่ร้อย กรัมเนี่ยมันนิดเดียวค่ะ พอป่นออกมาแล้ว เนยละลายค่ะ เนยจืดนะคะ เนยละลาย เทลงไปเลยค่ะ แบบนี้ แล้วก็ คนทุกอย่างให้เข้ากัน เนยละลาย แปดสิบห้า กรัมค่ะ แล้วก็คนนะคะ ส่วนผสมให้เขาแบบเข้ากัน ใช้มือก็ได้นะ ใช้มือขยุมขยุม คนส่วนผสมให้เข้ากัน ถาดอบ ขนาดเดี๋ยวมีนาเขียนไว้ให้ตรงใต้คลิปนะคะ เราจะลองด้วยกระดาษไขนะคะ ยังไงก็ต้องลองด้วยกระดาษไขนะ บอกเลยนะ เสร็จแล้วเราก็จะเทลงไปค่ะ คุณมีนาทำเยอะจังเลย <laughs> ตัวเนี้ยกินแป๊บเดียวก็หมดค่ะ ไม่เยอะหรอก ไม่เยอะจริงๆ แล้วเราก็เกลี่ยค่ะ เกลี่ยให้ทั่ว มันไม่เยอะ มันไม่เยอะ ตัดออกมาแล้วมันได้ไม่กี่ชิ้นหรอก ไม่ต้อง ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่หมดนะตัวเนี้ย หมดแน่ๆ มีนารับรอง เพราะมันอร่อยมาก ถาดเนี่ยค่ะจะใหญ่กว่านี้ก็ได้เพราะว่าไอตัวไอตัวแครกเกอร์เนี่ยมันควรหนาไม่ต่ำกว่าสองมิล ขออนุญาตเลยนะมันไม่ถนัดนี่เรื่องจริงมือล้างแล้วนะคะ ขออนุญาตจริงๆนี่ค่ะ ใช้กดนะคะมือหรือว่าใช้ ใช้ก้นแก้วกดก็ได้แต่ก่อนอื่นมีน้องต้องใช้มือเกลี่ยก่อนไม่งั้นมันไม่ไม่เสมอกันไม่เท่ากัน แบบเนี้ย เพราะตอนแรกเราใช้มือใช่ไหมถ้าเราใช้มือเนี่ยมันก็จะทำให้เขาว่าเสมอกันแหละแต่ว่าเขาไม่เป็นเหลี่ยม ที่ตัดแป้งเนี่ยไปซื้อมานะ บอกทุกวิดีโอเลยใครยังไม่ซื้อเดี๋ยวจะตีมือแล้วก็รักการทำขนมนะคะตาชั่ง ตาชั่งถูกๆเยอะค่ะแอปส้มนะคะแอปฟ้าเดี๋ยวมีนาแปะลิงก์ไว้ให้เลยเยอะแยะไปไปสั่งซื้อกันมาค่ะนะคะ ตาชั่งถ้วยตวงอ่ะเพราะว่าไม่ว่าจะดูสูตรอื่นเขาก็ต้องมีค่ะ มันไม่แพงมันไม่แพงอ่ะ นี่เห็นไหม ต่อด้วย ต่อด้วยก้นแก้วกดค่ะกดให้จงหนัก คือมีนาชอบทำขนมตอนกลางคืน ตัวนี้มันต้องแช่เย็นค่ะยิ่งถึงเช้ายิ่งดีเขาจะยิ่งเซ็ตตัวขนมอ่ะ อ่ะเสร็จแล้วค่ะไม่เยอะหรอกตัวนี้ตัดออกมาแล้วไม่เยอะเดี๋ยวเราเอาแบบนี้ค่ะเข้าไปแช่ตู้เย็นนะคะประมาณครึ่งชั่วโมงถึงสี่สิบนาทีในช่องธรรมดา สามสิบนาทีผ่านไปแล้วนะคะที่เราแช่ตู้เย็นไว้คราวนี้มีนาจะมาทำพุดดิ้งให้ดูพุดดิ้งเนี่ยนะคะก็จะมีนมค่ะนมรสจืดหนึ่งลิตร ถ้าใครอยากเป็นนมสตรอเบอรี่นม Chocolate นมแบบ นมรสสำเร็จรูปอ่ะก็หนึ่งลิตรเช่นเดียวกันตัดน้ำตาลออก แต่ว่ามีนาใช้นมจืด หนึ่งลิตรนะคะ น้ำตาลทรายค่ะครึ่งถ้วยตวง แป้งข้าวโพดค่ะครึ่งถ้วยตวง ตวงหลวมๆเช่นเดียวกัน และแป้งสาลีอเนกประสงค์เศษสามส่วนสี่ถ้วยตวง แค่นี้ คนก่อน จุ่มไว้ก่อน ผงโกโก้ค่ะใครไม่มีไม่ใส่ก็ได้อย่างที่บอกนะจะใช้เป็นนมสำเร็จรูปได้ตัดน้ำตาลทิ้ง ใช้แบบ dark หรืออะไรก็ได้ สองช้อนโต๊ะ เสร็จแล้วคนทุกอย่างค่ะให้เข้ากัน ความหวานเนี่ยเราชิมได้ค่ะพอเรากวนเสร็จแล้วเราชิมได้ในความหวาน ไหว เดี๋ยวเราเอามากรองค่ะ นี่ เพราะตอนนี้น้ำตาลยังละลายไม่หมด นะ เอามากรองส่วนผสมจะได้เนียนๆ เราเอาไปตั้งไฟนะคะไฟกลางคนแบบเนี้ยคนไปเรื่อยๆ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 แบบเนี้ย จนเขาเดือด เขาก็จะหนืดแล้วนะเห็นไหม เขาหนืดแล้วนะ หนืดแล้วเดือดแล้วด้วยแหละเห็นปะ อ่ะพอค่ะปิดแก๊สค่ะ แล้วก็มาทางนี้ หลังจากนี้นะคะมีนาได้ชิมแล้วคือ เขายังไม่หวานเท่าไหร่ มีนาจะใส่ช็อกโกแลตค่ะช็อกโกแลตนมธรรมดานี่แหละค่ะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประมาณแปดสิบกรัมลงไปนะคะในนี้ ไม่มีไม่ต้องใส่นะคะใครไม่มีไม่ต้องใส่เพราะว่า ตัวนี้มันจะทำให้รสชาติหรูหราขึ้นเท่านั้นเอง อยากใส่ร้อยกรัมใส่เอาหลุด อยากใส่ร้อยกรัมใส่นะคะแล้วเราก็จะใส่เนยลงไปด้วยค่ะ เนยจืด หนึ่งช้อนโต๊ะ ใส่ไปเพื่อเนยจืดอ่ะเขาจะมีความเงาขึ้นเดี๋ยวขอเปลี่ยนนี้ก่อนนะ อันนี้มันมันพิการไปแล้วมันไม่ไหวละ เขาจะมีความเงาขึ้นค่ะใส่ไปตอนร้อนๆเลยค่ะช็อกโกแลตเนี่ยใส่ได้ถึงหนึ่งร้อยกรัมนะ คน คนแบบนี้ มันไม่ค่อยหวานนะตัวนี้บอกเลยไม่ค่อยหวานเลยแต่เพียงแค่ว่าบิสกิตมีนาหวานเดี๋ยวจะมีวิปปิ้งครีมที่มีความหวานเพราะฉะนั้นตัวนี้มีนาเลยตัดแบบไม่หวาน เพิ่มน้ำตาลได้ถึงหนึ่งถ้วยตวงนะคะ อ่ะ อ่ะมีนาเอาตัวนี้ออกมาจากตู้เย็นนะแล้วมีนาจะเทค่ะเทเป็นสายสายแบบนี้ อย่าเทที่เดียวนะ เทที่เดียวมันจะทำให้เป็นหลุม ถ้าเทช็อกโกแลตไม่ทันนะคะเติมนมไปสักหน่อยนึงแล้วก็ เอาไปตั้งไฟคนให้เขา ให้เขาละลายให้เขาเดือดอ่ะเออให้เขาพอแบบละลายอ่ะแล้วก็มาเทใหม่เข้าใจใช่ไหม จะเอาที่ปาดที่ปาดแป้งเนี่ย ปาด ปาดให้เสมอกัน เสร็จแล้วนะคะ แบบนี้เราก็ปาดให้เขาแบบว่าให้เขาเรียบๆอะค่ะอย่าหนามากอย่าบางมากประมาณนั่นแหละก็หมดพุดดิ้งนั่นแหละค่ะจะเหลือไปสักหน่อยก็ได้ไว้ทานไม่ว่ากันเดี๋ยวเรารอนะคะให้เขาเย็นตัวลง เอาไว้อุณหภูมิห้องอย่างเงี้ยละค่ะระหว่างที่เรารอให้เขาเย็นตัวลงนะคะเดี๋ยวเรามาตีวิปปิ้งครีมกันดีกว่าเราจะใช้นมนะคะสองร้อยมิลลิลิตร แล้วก็มีนาใช้ครีมผงค่ะครีมผงเนี่ยถุงละเจ็ดสิบห้ากรัมใช้สองถุงก็หนึ่งร้อยห้าสิบกรัม ใครจะใช้วิปปิ้งครีมน้ำก็ได้นะ วิปปิ้งครีมน้ำมาตีให้แข็งหน่อย ก็คือใช้ สองร้อยมิลลิลิตร ใส่น้ำตาลไปหน่อยนึง นะคะ แล้วก็ตี ตัววิปผงเนี่ยมีนามีขายอยู่ที่ไทยนะ แต่ว่ามันเหลือไม่กี่กล่องเท่านั้นเองค่ะ กำลังลดราคา ใครอยากได้นะรีบ ซื้อ พอมันหมดแล้วมีนาไม่ส่ง นะคะ ใครอยากได้นะคะ วิปปิ้งครีมผงนะคะ ติดต่อไปตรงนี้ได้เลยค่ะ mine สะใภ้ตุรกีหรือ add ไลน์มาก็ได้นะคะ กำลังลดราคา ได้แล้ว เอาแค่นี้ค่ะ เทเลยนะคะ เทหมดไหม แล้วแต่ค่ะ จะหมดไม่หมดก็มีนาใช้หมดอะ แต่ว่าบางๆ ปาดบางๆ บางชิปเลยแหละ ได้ยินเสียงลูกชายมา ลูกชายเล่นเกมอยู่ เนี่ยนะคะ เราปาดแค่นี้ก็พอแล้วค่ะ เดี๋ยวเราเอาเนี่ยค่ะไปแช่ตู้เย็นหนึ่งคืนหรืออย่างต่ำสี่ชั่วโมงนะคะ แล้วค่อยเอาออกมาตัดกันจ้า เดี๋ยวมีนาแช่ทั้งคืนเลยนะ ไม่ต้องหาอะไรคุมค่ะ แช่ช่องธรรมดาหนึ่งคืนจ้ะ แช่เย็นออกมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะตัดค่ะ มีนาจะตัดครึ่ง ครึ่งก่อน ครึ่งถาด เราจะแบ่งเป็นครึ่งก่อนนะคะ แล้วก็อันนี้ก็อีกครึ่งหนึ่ง ตัดเป็นครึ่งหนึ่งก็ได้ แล้วคือแล้วแต่เรา ตัดเป็น มีนาตัดเป็นสามละกัน คือแล้วแต่ว่าเราจะแบบม้วนแบบไหนอะ ลองลองม้วนหลายๆรอบมา เอาม้วนด้านนี้ด้วย ก็คือตัดทางด้านนี้ แล้วก็ตัดทางด้านนี้ คือมันจะได้แบบวงเล็กวงใหญ่ต่างกันไงคะ ขอแค่ม้วนได้เป็นพอค่ะ ไม่มีปัญหา อาจจะตัดเป็นแบบนี้ ถ้าทุกคนเห็นนะคะ มีนาจะตัดครึ่งนี้ก่อน แล้วตัดครึ่งนี้ก่อน เสร็จแล้วตัวนี้มันจะแบ่งเป็นสาม แต่มีนาจะตัดยาวหนึ่ง แล้วก็ตัดตรงนี้ ตรงนี้ คือเราอยากม้วนแบบไหนก็ได้ อันนี้ม้วนอาจจะแบบว่า อ่า ม้วนเล็กหน่อย อันนี้ม้วนใหญ่หน่อย ก็คือแล้วแต่เราจ้ะ เดี๋ยวเราจะหาอะไรนะคะ แซะอันแรกออกมา วางไว้บนถุงพลาสติกแบบนี้ค่ะ หรือ หรือ หรือเราสามารถวางบนไอ้นี่ได้นะ เขาเรียกว่าวางบนกระดาษไขก็ได้ค่ะ แล้วก็ม้วน ม้วนค่ะ ม้วนเบาๆค่ะ เพราะว่าตัวบิสกิตอะเขาจะมีความเขาเรียกว่าอะไรอะเนี่ยความแตกเป็นเสน่ห์ เดี๋ยวจะให้ดู มันม้วนเบาๆ มันจะมีความแตกแบบนี้เป็นเสน่ห์ นี่เห็นไหม มีความแตกแบบนี้เป็นเสน่ห์ของเขาค่ะ ตัวนี้ ต้องแตกแบบนี้ ใช้ถาดใหญ่กว่านี้ได้ นี่ ต้องเป็นแบบนี้นะคะ ต้องมีรอยแตกแบบนี้นะ ถึงจะสวย วางบนจานเลยค่ะ นี่ เราก็หาอะไรแซะออกมาค่ะ แซะออกมาได้เลย เพราะว่าเขาแช่เย็นแล้ว นี่ เราหาอะไรแซะลงไปแบบนี้เลยนะ แล้วได้ขึ้นมาเป็นแผ่นแบบนี้ แบบนี้ ใส่กล้วยได้ค่ะ กล้วยเนี่ยใช้เป็นกล้วยไข่ก็ได้นะ กล้วยไข่ใบมันเล็กไง มีนาใช้กล้วยหอม กล้วยหอมใบมันใหญ่เห็นไหมคะ นี่เสร็จแล้วเราก็ม้วนลงไปเลยค่ะ ม้วนอย่างนี้เลยค่ะ ไม่ต้องกลัวนะ จับม้วนลงไปเลยไม่ต้องกลัว เขาก็จะได้เป็นแบบนี้ จะทานเมื่อไหร่ม้วนเมื่อนั้นก็ได้นะคะ ไม่ว่ากัน เสร็จแล้วค่ะ อยากทานแยมโร ก็ได้ทาน ตัดได้นะคะ ถ้าสมมติว่าเอ้ยใหญ่ไปหรืออะไรอย่างเงี้ยตัด ไม่ต้องกลัวที่จะตัดมัน นี่ค่ะ ตัดได้ อย่าไปกลัวที่จะจับ อย่าไปกลัวที่จะตัด อ่ะ เสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ทำเสร็จแล้วนะคะ คือจะทานเมื่อไหร่ค่อยเอามาม้วนก็ได้ค่ะ เดี๋ยวตัวนี้มีนาแช่ตู้เย็น แล้วก็รอลูกชาย แล้วแต่หรือว่าจะม้วนให้เสร็จก่อนก็ได้ค่ะ แล้วก็ค่อยแช่ตู้เย็นก็ได้เช่นเดียวกัน อันนี้เป็นกล้วยนะคะ ใส่กล้วย ใส่สตรอเบอรี่ได้ค่ะ ตามที่เราชอบได้เลยจ้า ใครชอบหวานนะคะ เติมน้ำตาลได้นะ มีนาบอกเลยนะ ตัวนี้มีนาแบบหวานน้อยค่ะ เห็นไหม มันจะออกมาเป็นชั้นๆ เป็นนมนม อร่อยค่ะ ลองทำดู พุดดิ้งขอนไม้นะ ได้ชื่อแล้ว เป็นพุดดิ้งขอนไม้ค่ะ ไม่จำเป็นต้องทำเค้กขอนไม้ก็ได้ มีนาทำพุดดิ้งขอนไม้ให้แล้วนะ ทำง่ายกว่าเค้กขอนไม้ตั้งเยอะ มา